แบ่งปลา แบ่งปลากัน แบ่งปลากัน
แบ่งเลย แบ่งเลย
นี่ผักเขียวจ้า
มีผักเทาพร้อม
เอาหลายบ่นี่นะสาม
เออ ก็เอาปันกันกับป้าบัวไป
บ่ บ่พอแล้วเด้ คันแม่นอันนั้นน่ะ เฮียนกูน่ะ
เดี๋ยวเฮียนตุกก็มี
เอาใส่อีกซั่น จะใส่อีกนะสาม
หลายคน
เนาะ
โอ้ย หลายใส่ตุกก็สองคน
บ่ นี่
คนละจักบาทก็เอาไปถึง
ปูหน่อยหาย
ไอ้ปูให้เขาไม่แต่มันอยากได้
นี่เด้ เอาแต่ตี้ล่ะ
บ่เอา
เอาเลยเขาไหม
ที่เขาแกง
ปล่อยหน้าสูงผมเนี่ย
มันมี เอาอีหล่าเอาใส่ถุงนี่เนาะ
ปลา บ่แม่นปลาขอน ปลาถูกตรง ปลาลี ปลาลี
จ้า
ปลาถืกลี่ ปลาถืกลี่
ปลาลี่ ปลาลี่ เอาใส่
บ่ พอแล้วเด้ลาง พอแล้ว เออ
ไปคนละเช้า
เจ้ากินไหมเนี่ย
เอาไป
บ่ พอ เออ พ่อใหญ่จ้าสิกินบ่วะ
เจ้าเฮ็ดให้เพิ่นกินบ่ค่ะ
บ่
เอาไว้แม่สิไปครัว เอาเบิดเลยนะ เอาใส่เบิดเลย
เอาไปโลด
เอาไป
สามแม่ลูกนี่ก็
บ่แม่น บ่แม่นสามแม่ลูก
สามแม่ลูกกับตัว
ปลานี่ไปหน่วย
สามหลาน สามหลานแม่ไง
เออ
สามแม่ไง
ตู้แม่น่ะสามหรอกบ่
สามแม่ไงลูก
ก็กลางแล้ว มันลงเลยแม่นี่แม่
อันนี้ก็ เอาไปหมกจักสองหมกพุ่นละนี่
แม่นหมกโลด
เบิดจ่อย
กินนำกันกับเจ๊คือเก่า
เรียบร้อยให้
นี่ไหนบ่เอาอ่ะ นี่ไหน
เอาสิ เอาเท่านี่กินนำกันกับเจ๊ ให้เจ๊เฮ็ด
จะมาห่วงกินนำกู
นั่น
แล้วแต่ เอา นี่เขาเอาให้มึงเอาไปเลย
ไอ้เฮ็ดแน่
นั่นอยู่ตาเอาใส่อีกแม่ ใส่โลดนี่แม่น่ะสามเอา
ให้ไผล่ะ
นี่เด้ ให้ไผเอา
เอาก็ได้ ตัวปลาร้ามาใส่หั่น
บ่ ขอยบ่เอาดิ
เอา ข่อยเอาซั่น
สาหร่ายทะเล
เอามาแม่
พอแล้ว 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 เท่า เท่า เท่านี่
จักบาทนั่น
โอ้ย จักแล้ว
เอาก็ว่าเถอะนี่
บ่
เอาแต่ปลานั่นล่ะ
เออ ก็เอาปลา เอาก็ใส่ให้นำแท้
อันนั้นน่ะก็ไว้ใส่แม่ยอด
มีเงิน
อันไหนล่ะ
นี่ใส่ล่ะ
พุ่น
ติเอา มันมีเงินหน่อยจักบาท
โอ้ย บ่มีกะว่าเอา แต่ว่ายายพอยิงเด้อ เอาจักบาทก็ได้
โอ้ย ปันกันตัวเนาะ ปันกันใส่ตัวไปอึ้งกะหาคือกัน
กูคือได้หลายแต่ว่าผักเขียวกูจก
แต่ก็กินรสแซ่บ
ว่าเอา ว่าเอา มื้ออื่นตุข่อยสิไปโค้งเต้าจักสิไปฮอด
มื้อสิเอาจักบาทจะบอกเพิ่น
เอา 30 บาทนี่
เออ โอเค
30 บาท
เดี๋ยวต้องเอามา
อันนี้ 20
เอาไปกินโลด
ไป ไป เมีย เมีย 6 โมง
แล้ว มันได้หลายๆ มื้อลูกเว้ยเสียว เอาไปปันกันกินนี่
เอาไปโลดนะ เอาให้หมู่นั่นหมกสู้กินเนี่ยน่ะ
เอา พ่อใหญ่เสียมาเอาปลานำหมู่ตินี่ เบิดแล้วเด้ เจ้าเอาเท่าบ่ซั่น
เรากินหรอ
ท่านกินหมดด้วยน้ำเพิ่นมื้อเช้านี่
โอ้
มื้อจะเอาไหมลูกจ๋า
เพิ่นไอ้บ่ได้หลาย
มาแบบไหน
กูมาทุเรียนไป ทุเรียนว่าเพิ่นเข้าสิส่งมื้ออื่นเหรอ กูได้เก็บรวบรวมไปส่ง
เฮ็ดอยู่
เฮ็ดไปถ่ายเอกสาร
เฮ็ดหยังนี่ล่ะ
เอาหยังแน่นี่
เอาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน
กับเงินตัวเนาะ
เงินผู้ละ 200 เดือนนี้ เออ ว่าไอ้เราเสียเฮ็ดนะแม่ดอนแล้วมันได้เสียว่าลูกเพิ่นบ่เฮ็ดดอกเขานั่นบ่นะก็บ่หัวหันเอาเดี๋ยวบ่เฮ็ดให้เล่านำแหน่ครับไปนอนโรงบอก